สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ มาอัปเดต การเพาะพริก ขี้หนูสวน ที่ได้ มาจากการอบรม เกษตรยั่งยืนนะคะ ต้นโตขนาดนี้แล้วค่ะ ที่ได้ทำคลิปไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ วันนี้มาอัปเดตให้ดูค่ะ กับผลงานที่จะ ต้องไปส่ง ให้เกษตรพรุ่งนี้เช้านะคะ เลยวันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ทุกๆคนได้ดูกันก่อนนะคะว่า ระยะเวลา สี่วัน ที่บ้านไร่วังพยอมได้ เพาะ เมล็ด พริกขี้หนูสวน ก็จะโตได้ประมาณนี้นะคะ ขึ้นประมาณถึงสี่เซนถึงห้าเซนนะคะ แต่ถ้าบาง บางอันบ้านไร่วังพยอมกดลึกลงไปก็ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไม่รู้เห็นไหม ไม่เห็นเลย เพิ่งจะโก่งขึ้นมาก็มีนะคะ เป็นนั้นว่า พริกขี้หนูสวน ที่เขาแจกมาให้ ประมาณร้อยเม็ดนะคะ มีความงอก ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่เป็นวิธีที่ ถ้าเป็นชาวเกษตรกรที่ทำเยอะๆนะคะ ก็เป็นอันว่ายุ่งยากไปนิดนึงนะคะ แต่ก็สะดวกสบายดี พริกไม่ค่อยเหี่ยวเวลาเราปลูกนะคะ แต่สำหรับบ้านไร่วังพยอมเอง จะ เพาะพริกแปลงใหญ่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ คือการเพาะพริกของบ้านไร่วังพยอมนะคะ จะเพาะกับแปลงใหญ่นะคะ เพาะกับดินเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นพริก เม็ดใหญ่นะคะ สำหรับเอาไว้ ทำ น้ำพริกเผา น้ำพริก น้ำพริกแกงนะคะ ก็จะใช้พริกเม็ดใหญ่ บ้านไร่วังพยอมก็จะปลูก ในอีกเดือนข้างหน้านี้นะคะ เพื่อรอให้ต้นเขาโตอีกนิดนึง แปลงก็จะใหญ่ประมาณนี้นะคะ จะยาวไปทางนู้นเลยนะคะ แต่ก็จะรกบ้างนะคะ ชีวิตชาวไร่ชาวเกษตรกร ถ้าดูแลไม่ทั่วถึงก็จะรกประมาณนี้นะคะ อย่าว่ากันนะคะส่วนตรงนี้ก็คือ เป็นพริกขี้หนูไร่นะคะ หรือที่เขาเรียกว่าพริกจินดานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เพราะเพราะในแปลงแบบนี้นะคะ จะรอฝนอย่างเดียวนะคะ ฝนมาเมื่อไหร่ก็ได้ปลูกเมื่อนั้นนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ